สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านนะครับ ผมเป้ Vios มือ 2 วันนี้จะมาเทียบให้ดูนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับของรถนะครับ 5 ประตูนะครับแฮชแบ็ก5ประตูกับรถซีดาน 4 ประตูนะครับ ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ คลิปว่าคลิปนี้ ตัว 4 ประตูเนี่ย มีข้อดียังไงนะครับข้อแล้วก็รถ 5 ประตูนะครับ มีข้อดียังไง ข้อเสียยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าพูดนะครับถึงเรื่องโฉมนะครับก็นะครับโฉมแต่ละปีเนี่ยอันนี้เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะแต่ละปีนะครับโฉมคนละอย่างเนาะเพราะนี้มันโฉมสปอร์ตนะครับถ้าพูดเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์น่ะ Vios ตัวนี้เป็น 1.5 แต่ตัวนี้เป็น 1.2 นะครับ ตัวเครื่องมันต่างกันนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับข้อหัวข้อของเราก็คือนะครับ รถ 4 ประตูกับรถ 5 ประตูนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ นี่คือรถนะครับแฮชแบ็ก5ประตูสีดำคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ4ประตูนั่งนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเปิดได้เป็น 5 ประตูนะครับ 5 ประตูนะครับ ข้อดีของเขานะครับก็คือนะครับ บรรทุกของนะครับได้นะครับ ได้เยอะกว่ารถ 4 ประตูแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้วยเรื่องของทรวดทรงนะครับต่างๆเนี่ยถ้าความสูงนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ หลังคานะครับ ถ้าเทียบหลังคานะครับรถนะครับ หลังคาจะระดับเนี่ยใกล้ๆกันแต่รถแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยจะสูงกว่านิดนึงนะครับ จะสูงกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็รถเนี่ย4ประตูนะครับ จะดูเตี้ยกว่านะครับ แต่นั่งนะครับ ผมบอกเลยว่านั่งสบายกว่านะครับ ให้ดูนะครับรายละเอียดด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้านะครับ ของเขานะครับ ก็ปรับสไลด์ได้นะครับ จะบอกว่าจริงๆมันก็คือระยะเนี่ยวัดมาแล้วมันเท่ากันนะครับ ระยะสไลด์เนี่ยมันเท่ากันนะครับ ด้านหน้านะ แต่ต่างคือตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มีการออกแบบมาด้านหลังเนี่ย มันจะต่างกันนะครับ วันนี้ก็คือมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ มันก็เลยมืดนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเบาะนะครับ ด้านหลังนะ มันจะกว้างกว่านะครับ ตรงห้องโดยสารนะ คันนี้นะครับ เห็นไหมมันจะกว้างกว่านะครับ มันกว้างนะ มันนั่งสบายนะครับคราวนี้มาดูรถ5ประตูบ้างนะครับ5ประตูนะครับ เปิดมานะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ว่าเขามีตัวด้านหลังเขาเว้นที่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนะครับให้เก็บสัมภาระได้เนี่ยเขาเลยต้องย่นนิดนึงเนาะย่นลงมานะครับ เพื่อให้นะครับย่นเบาะตรงนี้ระยะตรงนี้ช่องนี้มันจะแคบกว่านะครับ ช่องไฟตรงนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เปิดนะครับ ด้านนี้เพื่อให้แสงมันเข้าจะได้เห็นทั่วถึงนะครับ จะได้เห็นทั่วถึงนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ระยะช่องไฟนะครับ ของตัวเบาะที่นั่งนะครับ กับหัวเข่าตรงนี้ที่ชนนะครับ เห็นไหมว่ามันแคบกว่านะครับทำให้สรีระการนั่งนะครับ นั่งเนี่ยถ้านั่งนะด้านหลังเนี่ยเพราะคนสูงแบบผมนะครับ ถ้าผมจะนั่งนะลองนั่งให้ดูนะครับ สูง 185 นะครับ นี่นั่งหัวเข่าก็ จะชิดๆนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมมันจะชิดๆแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ครับหัวเข่าเหลือแค่นี้เองนะครับ2นิ้ว3นิ้วเองนะครับ มันจะแคบกว่านะครับ แล้วหลังคานะครับ หลังคานี่ครับ ผมหัวกับชนแล้วนะ อันนี้ผมสูงเนาะผมเรื่องความที่ผมสูงด้วยผม185นะครับ แล้วคนที่เตี้ยกว่านี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เนี่ยแหละครับ อันนี้คือนะครับเรื่องของ สรีระการนั่งนะครับ มันอาจจะ ถ้าคนหน้าเนี่ยลงสูงนะ เขาบ่อยมาอีกก็เข่าก็ชนนะถ้าถอยมาอีกนะครับ นี่ เวลาออกก็จะยากกว่านิดนึงนะครับ นี่คือรถ5ประตูนะครับ แต่นะครับ แต่ว่ามาดู4ประตูบ้างเดี๋ยวลองนั่ง4ประตูหน่อยนะครับ4ประตูเป็นยังไง มาดูนะครับมาดูกัน ขอเปิดประตูนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยมันมืดนะครับ ต้องเปิดให้แสงมันเข้าหน่อยนะครับ แสงไม่เข้านะครับ มองไม่เห็นเลยด้านในนะครับ เห็นไหม ความกว้างเห็นไหมครับ นี่ ระยะมันกว้างมากกว่านะครับ ระยะนะครับ มันกว้างมากกว่า เดี๋ยวเปิดได้ให้ดูหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ เทียบเลย นี่ครับ ให้เห็นนะครับ ช่องไฟนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เทียบกันนะครับ นี่คือ4ประตูนะครับ4ดาน มันจะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่านะ นั่งสบายกว่านะครับ นั่งด้านหลังเนี่ย คนนั่งหลังสบายกว่านะครับ นี่ เปิดให้ดูนะครับ นี่ ด้านหลังนั่งสบายกว่านะครับ ต่อให้คนด้านหน้าสไลด์ลงมานะครับ ให้สไลด์ลงมานะครับ ก็นั่งได้สบายกว่านะครับ ด้านหลังมันกว้างกว่านะครับ หลังคาความสูงก็ไล่เลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ Vios นะครับ ตัวที่เป็น5ประตูนะ นั่งสบายกว่านะครับ อีกคันนั้นเป็นยาริสนะ ยาริสนะครับ ก็อันนี้คือเป็น choice ให้เลือกนะครับ ถ้าชอบนะ ถ้าแบบ อยู่คนเดียวหรือว่า2คนแล้วแบบว่า ใช้งานด้วยนะครับเน้นใช้บรรทุกของนะ บรรทุกของนะครับ เป็นใช้บรรทุกของนะ นี่ครับ ก็เป็นนี่ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัว5ประตูนะเอาไปใช้นะครับ5ประตูนะครับ เอาไปใช้เนี่ย มันก็จะบรรทุกของในตรงนี้ใส่ของได้เยอะกว่านะครับขายของอะไรเงี้ยมันได้นะครับ มันจะได้มากกว่า นี่คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แล้วก็นะครับ ผมหาปุ่มไม่เจอนะ นี่ครับปึ๊บ เห็นไหมครับ หาปุ่มอยู่นะ นี่ครับ5ประตูนะครับ นี่ข้อดี5ประตูนะ นี่ครับ มันพับไปได้แล้วมันบรรทุกของทีวี40นิ้วจากจักรยานใส่ไปได้นะครับ ใส่ไปได้นะครับ เห็นไหม วางหน่อยนะครับ มาวางก่อนจะลืมนะครับ นี่คือรถ5ประตูนะครับ เวลาเรามี2คนเนี้ยเราไปกับแฟนอะไรเงี้ยครับ หรือคนเดียวก็ได้นะครับ บรรทุกของมันจะเยอะกว่านะครับ นี่คือเปรียบเทียบว่าเป็นสัมภาระนะครับ มันใส่ของบรรทุกของเยอะกว่าบอนพับได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ จักรยานก็ใส่ได้นะไม่ใช่เหมือนใส่ไม่ได้ แล้วมาดูนะครับนี่ Vios ซีดานนะครับซีดานนะ ที่เป็น4ประตูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ก็นี่เลยนะครับ นี่ครับเก็บได้แค่นี้แหละครับเก็บได้แค่นี้เบาะมันพับไม่ได้นะครับ มันเก็บได้แค่นี้นะครับ ข้อดีคืออะไรนะครับข้อดีคือเก็บของเก็บสัมภาระนะครับที่ของมีค่า เก็บแล้วมันคนอื่นไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมีการปิดมิดชิดนะนี่ครับเห็นไหมมีปิดมิดชิดนะครับแต่ของชิ้นไม่ใหญ่มากนะ แต่ถ้าเป็นตัวยาริสเนี่ยมันเก็บสัมภาระได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าของมีค่าก็อาจจะเห็นนะเพราะมีกระจกนะครับมันทุบได้นะ แต่ว่าใช้งานบรรทุกของเอาไปใช้งานนะครับนี่คันนี้ก็มันตอบโจทย์คนละอย่างนะครับบรรทุกได้คือต้องเป็นแฮชแบ็กนะครับบรรทุกของจุของได้เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นซีดานแบบนี้นะครับก็ จะเล็กกว่านะครับฝาท้ายเปิดไม่ได้แบบนั้นนะ นี่ครับแล้วที่นั่งก็จะแคบกว่านะครับที่นั่งก็จะแคบกว่านะครับ เบาะพับไม่ได้นะครับ ก็เทียบให้เห็นนะครับว่าเนี่ยมันใช้อย่างนี้นะมันแตกต่างกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเลือกนะครับเวลาเอาไปใช้งานเนี่ย Vios ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ได้บรรทุกของบ่อยเนาะก็ใช้ได้นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าเป็นรถที่เอาไปใช้งานด้วยบรรทุกของเนี่ย5ประตูถ้าใครชอบนะก็สไตล์นี้เลยนะครับเบาะพับได้แบบนี้นะครับก็เป็นยาริสนะ ยาริสนะครับ5ประตูแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ3คันนี้ 339,000นะครับปี17เนาะ ก็ราคานี้ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทแต่คันนี้ก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะ 419,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้นะครับใหม่ๆเลย ให้ดูก่อนนะครับ อ๋อ 399,000 ขออภัยครับ แล้วก็ ไมล์แค่ 70,000นะครับรถปี19สีดำนะครับ ปี19สีดำนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับข้อแตกต่างนะครับถ้าชอบแฮชแบ็ก5ประตูแนะนำเป็นคันนี้นะครับเบาะพับได้นะครับแต่ถ้าเป็น Vios ตัวรถซีดาน4ประตูฝาท้ายเปิดได้นะครับแต่ว่า เบาะเนี่ยมันก็นั่งสบายกว่านะครับ แต่ว่าบรรทุกของได้น้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าชอบนะครับ Vios คันนี้เลยนะครับ ขับคล่องตัวเหมือนกันนะครับทั้งคู่นะแต่ตัวเครื่องมันต่างกันตัวนี้มันคือเครื่อง 1.2 นะครับแต่ตัว Vios มัน 1.5 นะครับก็สเปคเครื่องนี้มันต่างกันทีนี้ผมไม่ได้นำเรื่อง ตัวเรื่องของเครื่องนะครับให้ดูเรื่องว่าความนั่งสบายนะครับ รถเนี่ยมันออกแบบมาให้นะครับตอบโจทย์คนละอย่างนะครับ พอใช้งานบรรทุกของเป็นยาริสถ้านั่งสบายนะครับก็เป็น Vios นะครับสวยแบบนี้ทั้งคู่นะครับก็ชอบคันไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับตามใจชอบนะผู้หญิงผู้ชายนะครับอยากได้รถสักคันปรึกษาเป้ได้นะครับเป้เลือกรถที่เหมาะสมให้ลูกค้านะครับก็เอาโจทย์มาเลยเดี๋ยวเป้แก้โจทย์ให้นะครับ ใครชอบ vios หรือ Yaris นะครับ มีหนึ่งในดวงใจหรือชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ทักมาโทรมาหาเป้เลยนะครับ อยากได้รถสวยๆไปใช้นะครับ โทรมาที่ 0947894848 นะครับ Vios สวยๆ Yaris ดีๆ สภาพกริบๆแบบนี้มีให้ที่เป้เพชรยนต์ Vios รถมือสองช่องนี้เท่านั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด สาระดีความรู้ดีและรถสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้เป้ขอตัวนะครับ FC ทุกท่านลาไปก่อนกับรถสวยๆ2คันนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรรถอะไรนะครับ รอติดตามได้เลยช่องนี้บอกเลยว่ามีแต่สาระดีรถสวยๆมาให้เท่านั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ